ครูกุ้ยช่าย ขา ครูกุ้ยช่าย ตกใจหน้าแดงเลยเฮ้ย กูแหละไม่ต้องห่วง
เออทำขนเทียม อันอัน โอ้โห โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวมดมานะลูก
ดูพี่มันบ้วนออก
เดี๋ยวมดมานะไปก่อนสิ ลบก่อนลบก่อน ต้องถูแล้วแหละไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมดมาเป็นของทำไปก่อนลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอังอังกุ้ยช่ายมันดมมืออังนะเห็นไหม เนี่ยมัน
ขานี่นะอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีทั้งว่าแย่ออกมาหมดแล้วมดทำไมหาไม่เจอไม่เข้าใจ
อ่างมานี่อัง